สืบเนื่องมาจากคลิปที่ผ่านมาที่ไปเดินป่าที่ภูกระดึงนะทุกคน อี พี สิบห้า นะครับ หลายๆคนก็คงได้ดูแล้วนะครับว่าเป็น อี พี ที่ค่อนข้างจะฉุกละหุกมาก นั่นก็คือคิดเช้าเดินทางเย็น แล้วก็ระยะเวลาในการเดินทางก็คือระยะเวลาของการไปเที่ยวครับก็คือ สองวันหนึ่งคืน โดยปกติแล้วคนส่วนใหญ่นะทุกคนถ้าไปภูกระดึงอ่ะเขาก็จะไปประมาณ สองคืน สามวันนะครับ นี่คือเป็นอย่างน้อย น้อยคนนะครับที่จะไป หนึ่งคืน สองวัน เพราะมันจะเก็บรายละเอียดไม่ได้ เพราะสถานที่ท่องเที่ยวแต่ละจุดนะครับมันอยู่ไกล แล้วมันต้องใช้ระยะเวลาในการเดินนะครับ ค่อนข้างไกลแล้วก็นาน แต่ผมคิดว่าตัวเองเป็นสายถึก <laughs> ก็เลย อ่าใช้เวลาแค่ สองวัน หนึ่งคืนนะครับ กับการเก็บจุดท่องเที่ยวในแต่ละจุดรอบภูกระดึงนะครับผม มันมีรองเท้าชนิดหนึ่งที่คนส่วนใหญ่เรียกกันว่ารองเท้าเดินป่าหรือว่า hiking shoe นะครับ มันเป็นศัพท์ใหม่สำหรับผมนะทุกคน ทั้งๆที่ผมก็เป็นสายเดินป่ามานานแต่ผมไม่สนใจเลย ทีนี้ แล้วไอ้เจ้ารองเท้า hiking shoe ตรงนี้ครับ หรือรองเท้าเดินป่า มันต่างไงกับรองเท้าวิ่งที่ผมใส่ประจำครับ อ่า แล้ว ผมจำเป็นที่จะต้องใช้มันไหม มัน มันมีข้อดีข้อเสียยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยไปศึกษาข้อมูลมาส่วนหนึ่ง ก็เลยไปได้เจ้าสินค้าตัวนี้มา แต่จะไม่ใช่เป็นการรีวิวสินค้านะทุกคน เพราะไม่มีข้อมูลไม่มีความรู้ขนาดที่จะไปรีวิวเทียบสินค้าของคนอื่นเขาอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยมาบอกว่าสาเหตุที่ผมได้เจ้านี้มาเพราะอะไรนะครับ แล้วก็เจ้าเนี่ยมันมีดียังไง อ่ะเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟัง ตัวนี้มันก็คือนะครับ Salomon นะครับ มันเป็นแบรนด์จากประเทศฝรั่งเศสนะทุกคน ซึ่งแบรนด์ตัวนี้ไม่ใช่ว่าเพิ่งเกิดใหม่นะครับ เขามีมานานมากแล้วนะ เกือบร้อยปีแล้ว ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเจ็ดสิบกว่าปี โดยเขาจะโด่งดังในเรื่องของการทำอุปกรณ์เกี่ยวกับกีฬา extreme ไม่ว่าจะเป็นสกีเจสทั้งหลายอะไรอย่างเงี้ยครับ เขาจะเน้นตรงนั้น แล้วก็เขาพยายามที่จะ อ่ามาผลิต product นะครับ ใหม่เป็นรองเท้านะครับ hiking shoe ตรงนี้ นี่ เดี๋ยวผมให้ดูก่อน นี่คือ รองเท้า นี่ เขาจะเป็นอย่างนี้นะทุกคน เดี๋ยวเอาคู่นี้ดีกว่า มันมีป้ายด้วย จะได้อ่านป้ายให้ทุกคนด้วย ตัวนี้นะครับเป็น Salomon นะครับ ซีรีส์ของเขาก็คือ นี่อยู่ด้านท้ายตรงนี้นะ เห็นไหมเอ่ย ก็คือ X Ultra โฟร์ จริงๆแล้วมันคือ X Ultra โฟร์ GTX นะทุกคน จะเป็นรองเท้า เดินป่านะครับ ทีนี้ ผมบอกให้ดูก่อนว่านี่คือซีรีส์นี้นะครับ ทำไมถึงต้องเลือกรองเท้าเดินป่า แล้วมันต่างจากรองเท้า ที่เป็นรองเท้าวิ่งหรือรองเท้าทั่วไปยังไงนะครับ หลายๆคนเป็นสายออกกำลังกายอยู่แล้ว ก็น่าจะเข้าใจนะครับเนาะว่ารองเท้าวิ่งก็จะเป็นอีกแบบนึง รองเท้าที่ใส่เล่น อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ใส่เทรนนิ่งก็จะเป็นอีกประเภทหนึ่ง รองเท้าที่ใส่เล่น อ่า อะไรนะ อันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรวะ <laughs> แบดมินตันทุกคนอ่ะก็จะเป็นอีกประเภทหนึ่งมันจะเอามาใช้ร่วมกันไม่ได้นี่คือจุดหนึ่งนะครับ ดังนั้นการเดินป่ามันก็เป็นกีฬาอีกประเภทหนึ่งที่จะต้องมีรองเท้าเฉพาะตัวของเขา มันไม่สามารถเอารองเท้าวิ่งหรือรองเท้าแบดมินตันนำมาใช้ได้นะครับ เพราะพื้นรองเท้ามันจะไม่เหมือนกัน ทีนี้ผมก็ไปหาข้อมูลมาครับว่ารองเท้าเดินป่านะครับ มันมีจุด ที่มันไม่เหมือนกับรองเท้าอื่นยังไงนะครับ นั่นก็คืออันดับที่หนึ่งพื้นรองเท้าของเขา จะต้องมีดอกยางที่มีความ ใหญ่นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะมันจะต้องใช้ยึดเกาะพื้นผิวนะครับ นี่คือดอกรองเท้า เดี๋ยวให้ดูปึ๊บเห็นไหม เห็นไหมฮะ อ่า อันนี้น่าจะเห็นชัด ดอกรองเท้าจะต้องใหญ่ ต้องสูงนะครับ ใช้ในการยึดเกาะ สอง พื้นรองเท้าจะต้องแข็ง แข็งในที่นี้หมายถึงว่ามันจะไม่เหมือนรองเท้าวิ่งที่มันสามารถบิดไปบิดมาได้นะครับ สาม หัวรองเท้าจะต้องแข็ง นี่ ถ้าลองแตะดูนะ มันจะแข็งปึ๊บอย่างนี้เลย <laughs> สาเหตุที่แข็งเพราะอะไร เพราะว่าเวลาเราเดินป่านะครับ เราไม่รู้เลยว่าเราจะมีโอกาสไปสะดุดก้อนหินหรือรากไม้หรือกิ่งไม้ที่มันมีความแข็ง ซึ่งจะสุ่มเสี่ยงให้เกิดอุบัติเหตุหรือว่าการบาดเจ็บที่อ่าที่เท้านะครับ หัวรองเท้าต้องแข็ง เหมือนอ่ามันจะเหมือนรองเท้า safety นะทุกคน ถ้าใครเคยใส่นะ ไอหัวเหล็กอะครับ อ่า อันนี้ก็จะคล้ายๆกัน แต่จะเป็นหนังยาง จะเป็นพลาสติกนะครับ ถึงไหนแล้ว พื้นแข็ง ดอกยางหนา หัวเหล็ก แล้วก็ต้องกันน้ำด้วยทุกคน สาเหตุที่จะต้องกันน้ำเพราะเวลาเราเดินป่าเราไม่รู้ว่าสภาพแวดล้อมแต่ละที่ที่เราไปอะครับ พื้นจะเป็นพื้นโคลน เดินผ่านแม่น้ำลำธารแค่ไหนนะครับ ดังนั้นตัวรองเท้าจะต้องกันน้ำระดับหนึ่งนะครับ หรือกันความชื้นนะครับ แล้วก็ที่อีกอันนึงนะครับ ตรงข้อของรองเท้านะครับ มันจะต้องสูง นะครับ หรือเป็นทรงบูทนะครับ ทุกคนหรือที่เราเรียกกันว่ารองเท้าหุ้มข้อที่มันจะสูงขึ้นมาอีกนิดนึง แต่ตัวเนี้ยผมไม่เลือกที่มันเป็นทรงสูงทรงข้อสูงนะครับ เพราะผมไม่ค่อยชอบ ผมก็เลยใช้เป็นตัวนี้แทนนะครับอ่ะ ทำไมถึงต้องเป็นข้อสูงนะครับ สาเหตุก็เพราะว่าเวลาเราเดินป่านะครับ พื้นมันจะไม่เรียบอยู่แล้วถูกไหม ดังนั้นอ่ะเวลารองเท้าที่ข้อของเขาจะสูงนะครับ เขาจะช่วยในการ รับตัวข้อเท้าเรานะครับ จะช่วยในการ save ข้อเท้าเราไม่ให้เกิดการพลิกนะครับ และอีกอันหนึ่งก็คือว่าเราต้องมีภาระในการแบกกระเป๋าที่หนาหรือหนักด้วยนะครับ ดังนั้นจุดศูนย์ถ่วงมันอาจจะไม่ดีนะครับ ดังโอกาสในการ อ่าล้มหรือข้อเท้าพลิกมันก็จะมีสูงดังนั้นถ้าได้รองเท้านะครับเดินป่าที่มีข้อเท้าสูงขึ้นมาหน่อยก็จะดีนะครับโอเคนี่ก็จะเป็นปัจจัยหลักๆที่รองเท้าเดินป่าจะต้องมีทุกคนถ้าใครนะครับ กำลังมองหารองเท้าเดินป่าอยู่ควรจะ มีนะครับ checklist ตรงนี้ไว้นะครับว่ามันควรจะต้องมีอะไรบ้างนอกจากความสวยงามความสวยงามเราไม่เอามาคิดนะครับ มันเอามาวัดไม่ได้ว่าโอเคคนใน A อาจจะชอบสไตล์แบบสีฉูดฉาดใน B อาจจะดูแบบ อ่ามินิมอลอะไรอย่างเงี้ยครับมันเอามาวัดมันขึ้นอยู่กับแต่ละคนเนาะว่าจะชอบดีไซน์แบบไหนแต่ว่าคุณสมบัติทั่วไปที่มันควรจะมีก็จะประมาณนี้นะครับ ทีนี้ ผมก็จะมาลงรายละเอียดแล้วนะครับว่าทำไมผมถึงเลือกเจ้า Salomon ตัวนี้นะครับ อันที่จริงอ่ะแบรนด์เนี่ยผมเพิ่งรู้จักผมยอมรับเลยนะใน ในตัวผมอ่ะเพิ่งรู้จัก Salomon เมื่อประมาณ สามสี่ วันที่ผ่านมานี่เองจากการไป search หาข้อมูลรองเท้าเดินป่านี่แหละครับว่า มันมีแบรนด์อะไรบ้างมันมีจริงๆมันมีแบรนด์หลายๆแบรนด์มากนะครับจากแบรนด์ที่เรารู้จักกันดีนะครับไปจนถึงที่เราไม่รู้จักเลยอย่าง Salomon ตรงนี้นะครับ ทีนี้ ถามว่าทำไมผมถึงเลือก Salomon อืม จริงๆมันก็ หลักๆก็คือเชื่อในรีวิวใน YouTube เขานั่นแหละครับเขาบอกว่ามันดีอย่างนั้นมันดีอย่างนี้แต่ผมก็ลองเอามาดูแล้วเอามาเทียบกับ อ่าปัญหาที่เราเจอนะครับโอ้โอเคมันก็ช่วยได้นะครับนั่นก็คือหนึ่ง ไอ้ตัว Salomon ตัวนี้นะครับขออนุญาตใช้คำว่าไอ้ตัวนะ <laughs> คือรองเท้า Salomon นะครับส่วนใหญ่แล้วเขาจะให้ค่อนข้างนะทุกคนให้ความใส่ใจกับ อ่า ความปลอดภัยนะครับแล้วก็ใส่ใจในเรื่องของกิจกรรมด้วยอย่างเช่นรองเท้าเดินป่าหลายๆคู่นะครับยกตัวอย่างเรื่องเริ่มจากพื้นรองเท้าก่อนก็ได้ นอกจากจะต้องมีปุ่มที่มีอ่าที่มีเขาเรียกว่าอะไรอะครับที่มีความหนาความสูงแล้วเหมือนรองเท้าฟุตบอลนะครับเหมือนรองเท้าสตั๊ดนะครับที่แบบมันจะต้องมีปุ่มเยอะๆเพื่อที่จะใช้ในการยึดเกาะ ดังนั้นของเจ้าตัวของ Salomon ตรงนี้ครับเขามีพื้นรองเท้าที่มีดีไซน์เป็นเอกลักษณ์ของเขาถ้าทุกคนสังเกตดีๆนี่คือด้านหน้าเท้านะครับมันจะเป็นนะครับดอกรองเท้านะทุกคนผมให้ดูยังไงถึงจะเห็นชัดอ่ะเห็นไหมมันจะเป็นสามเหลี่ยม พุ่งไปข้างหน้าปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มาจนถึงครึ่งเท้าหน้านะครับส่วนครึ่งเท้าหลังนะครับจะเห็นว่า สามเหลี่ยมของเขาจะกลับด้านแล้วนะทุกคนจะวิ่งลงไปข้างล่างแล้วนะครับมันจะไม่เหมือนกับ ด้านหน้านะเห็นไหมฮะดูสีขาวก็ได้จะเห็นชัดสามเหลี่ยมสีขาวกับตัวที่อยู่ด้านล่างตรงนี้เห็นไหมฮะมันจะกลับด้านกันทำไมมันถึง เป็นแบบนี้นี่คือจุดที่เขาใส่ใจนะทุกคนทุกคนลองนึกภาพเวลาเราใส่รองเท้าขึ้นเขาขาขึ้นนะจะ slope อย่างนี้ใช่ไหม การที่มีสามเหลี่ยมนะครับมันจะช่วยในการเกี่ยวพื้นและให้ความ มั่นคงในการยึดเกาะพื้นนะทุกคนนี่คือสิ่งที่เขาใส่ใจ ส่วน ขาลงนะครับ เราเวลาเราลงส่วนใหญ่เราก็จะเอาส้นเท้าลงใช่ไหมครับ ตัวส้นเท้าจะเป็นตัวช่วยในการเกี่ยวเห็นไหมฮะสามเหลี่ยมจะเป็นจะเป็นตัวเกี่ยวไม่ให้เราถลายลงมาอย่างนี้นะครับ มันจะเป็นตัวช่วยในการเบรก ซึ่งพื้นรองเท้าแบบนี้นะครับของ Salomon นะครับเขาใช้คำว่า Contagrip นะครับ นี่จะเป็นดีไซน์เฉพาะของเขาเลยตรงนี้ นี่นะฮะ Contagrip ปึ๊บ จะเป็นดีไซน์เฉพาะของเขาเลยนะฮะ และก็ที่สำคัญคือ พื้นรองเท้าของเขาอ่ะมันจะไม่แข็งจนเกินไป ผมดูรีวิวหลาย ๆ เจ้าหลาย ๆ แบรนด์ละกันครับว่าส่วนใหญ่แบรนด์ที่เป็นรองเท้าเดินป่า พื้นเขาจะแข็งมาก แข็งจนแบบมันหักอย่างนี้ไม่ได้ แต่ Salomon มันจะงอได้เห็นไหมฮะมันจะมีความงอตรงสาเหตุที่มันงอตรงนี้ได้ มันสามารถเป็นกึ่งกึ่งรองเท้า trailing อะครับที่ อ่านักวิ่งนะครับ outdoor ที่เขาไปวิ่งกันนะครับ มันจะสามารถใส่ได้กึ่งกึ่งทั้งเดินป่าทั้งใส่วิ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ มันจะมันจะ ได้รับอากิจกรรม รองรับกิจกรรมที่มากกว่านะครับ ทีนี้ step ต่อมานะครับ พื้นรองเท้าแข็งแล้วเนาะดอกรองเท้าแล้วนะครับ ที่มี แล้วก็อย่างที่บอกว่ารองเท้าจะต้องกันน้ำเจ้าตัวนี้นะครับ ก็กันน้ำเหมือนกันนะครับ เพราะว่า มีการ นี่เห็นไหมฮะมีโลโก้ของคำว่า Gore-Tex กลับด้านแน่เลยเนี่ย ทุกคนไม่รู้ว่ากล้องมันกลับด้านไหม Gore-Tex ตัวนี้คือมันคือผ้าชนิดหนึ่งนะทุกคน ที่มีคุณสมบัติในการกันน้ำเข้านะครับ มันเป็นยังไง Gore-Tex ไม่รู้ว่าเห็นไหม นี่ ดูข้างในนะทุกคนเนี่ย ที่มันจะเป็นพื้นสี เงินเงินนะครับ เป็นเนื้อผ้าสีเงินเงินนี่คือ Gore-Tex นะครับ จากการน้ำเข้าและที่สำคัญคือ มันจะช่วยระบายความร้อนได้ดีด้วย กรณีที่เราใส่รองเท้าไปนานๆ เดินป่านานๆ หลายชั่วโมง ความร้อนที่เกิดจากเท้ามันจะช่วยระบายออกได้ดีนะครับ ถามว่ามันกันน้ำแล้วมันจะกันยังไงระดับไหน ข้อเท้าเราอยู่ตรงนี้มันก็จะกันถึงระดับนี้ แต่ถ้าอย่างที่บอกว่าใครซื้อที่ข้อสูงขึ้นไปอีกมันก็จะกันน้ำได้ลึกขึ้นนะครับ และ ที่สำคัญอีกอันหนึ่งนะครับ ถ้าทุกคนลองสังเกตนะ รุ่นนี้นะครับเขาจะไม่ใช่รุ่นนี้นะฮะถ้าเป็นของ Salomon ผมเชื่อว่าน่าจะมีตัว wing ตรงนี้แทบจะทุกรุ่นอยู่แล้วนะทุกคน wing ตัวเนี้ยมันไม่ใช่ว่าเอามาเพื่อความสวยงามอย่างเดียวนะครับ มันมีข้อดีนั่นก็คือมันช่วยในการโอบอุ้ม เท้าเรานะครับ สังเกตว่าเชือกอะครับ เวลาเราดึงอย่างเงี้ยครับปึ๊บ มันจะทำการโอบหลังเท้าเรา เพื่อให้เท้าเราอะครับอยู่กับที่ได้มากขึ้น เวลาเราเดินลงเขาอะครับ เท้าเราอะปกติถ้ามันไม่มีตัวโอบตรงนี้โอกาสที่เท้าเราอะครับนี่สมมติว่าหัวแม่เท้าใช่ไหมฮะเราใส่อย่างเงี้ยเวลาลงเขามันมีโอกาสที่จะไหล แล้วหัวแม่เท้าเราอะครับมันมีโอกาสที่จะไปชนกับด้านหน้าของเท้าแล้วอาจจะทำให้เล็บหลุดได้นะครับ ถ้าหากว่าเราเดินไปนานๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ลงเขานานๆระยะทางอย่างเงี้ย ดังนั้นอ่ะตัวนี้มันจะช่วยเบรกข้อเท้าเราไว้ไม่ให้มันไหลนะครับ นี่ก็คือข้อดีอีกอันหนึ่งที่อ่า Salomon นะครับคิดมาให้นะครับอย่างดีเลยนะครับ ส่วนพื้นรองเท้าด้านในนะครับ สามารถถอดได้นะ หรือว่าทุกคนบอกว่าโอเคใส่ไปแล้ว แล้วยังไม่โอเคนะครับ รุ่นนี้สามารถถอดแล้วก็หรือเราจะไปซื้อนะครับ แผ่นเสริมมาใส่เพิ่มอีกก็ได้นะครับ ไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ นี่ก็สามารถถอดออกมาทำความสะอาดได้ แล้วก็น่าจะรุ่นนี้นะครับ น่าจะมีผมไม่แน่ใจว่ามันมีเคลือบสารกันกันกลิ่นด้วยหรือเปล่านะ แต่ส่วนใหญ่รองเท้าเดี๋ยวนี้ก็น่าจะมีนะครับ โอเค นี่ก็เป็นประสบการณ์แรกนะครับ ที่ผมตัดสินใจซื้อรองเท้าเดินป่ามาใส่แล้ว <laughs> ไม่ใช้รองเท้าแบบเดิมแล้ว เพราะที่ผ่านมาแทบจะเอาชีวิตไม่รอดกับอาการบาดเจ็บที่เท้าและขานะครับ ทีนี้เพิ่มอีกนิดนึงแล้วกันครับ ตัวของ Salomon นะครับ เนื่องจากสายรองเท้าเขาจะเป็นลักษณะสไตล์อย่างนี้เนาะ จะเป็นสายเชือกบางๆเล็กๆนะครับ แต่ของเขาคือข้อดีคือเขาจะเป็น มันสามารถที่แบบไม่ต้องผูกนะ มันแค่รูดลงมาอย่างเงี้ยปึ๊บ เห็นไหมฮะ พอรูดลงมา โอ้ยอันนี้ก็รูดเกิน <laughs> พอรูดลงมาเสร็จปั๊บ เราไม่รู้จะเก็บตรงไหนใช่ไหม มันจะมีช่องในการเก็บอยู่ตรงนี้นะทุกคน เราสามารถยัดตรงนี้ครับ เพื่อที่จะไม่ให้สายรองเท้ามันมาเกะกะ แล้วซุ่มเสี่ยงที่จะก่อให้เกิดอันตรายได้เห็นไหมฮะ มันจะเก็บอย่างนี้ได้เลย นี่ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็อยากจะมาแชร์ให้ทุกคนเผื่อที่ใครสนใจอ่ายี่ห้อนี้อยู่หรือว่ารุ่นนี้อยู่แต่ยังตัดสินใจไม่ได้นะครับ ว่าเอ๊ะมันมีข้อดีข้อเสียอะไรยังไง วันนี้ผมก็เอามาเล่าให้ฟังนะครับ คร่าวๆนะทุกคน <laughs> ไม่ได้ละเอียดขนาดนั้น แล้วก็เดี๋ยวไปเดือนนี้เดี๋ยวผมจะลองเอาไปใช้งานจริงนะครับ กับทริปที่จะไปเขาหลวงสุโขทัยนะครับ ซึ่งเป็นที่ที่ทุกคนนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ ลงความเห็นกันว่าเป็นอ่าสถานที่ที่มีความชันค่อนข้างสูงนะครับ ใช้ได้เลยทีเดียวผมก็อยากจะรู้ว่ารองเท้านี้จะเอาอยู่ไหม เดี๋ยวจะลองใส่ไปทดสอบ สองวัน สามคืน สองวันนะครับ ที่เขาหลวงสุโขทัย แล้วก็เดี๋ยวจะกลับมาเล่าให้ฟังว่าโอเค ใช่แล้วมันเป็นยังไงบ้าง ก็ขอบคุณสำหรับทุกคนนะครับ ที่ติดตามฟังนะ <laughs> ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ บ๊ายบาย